สวัสดีครับ ผมหนึ่งเดียว อันนี้เป็นหวยฮานอยนะครับ ก็มีตัว วิ่ง และตัวปักหลักให้นะครับ ก็เอาไปพิจารณาดู เป็นฮานอยพิเศษนะครับ รอบ สิบเจ็ดนาฬิกา ของวันที่ สิบหก อันนี้เป็น หลักพันร้อยครับ ก็คือคู่สองตัวตรงพันร้อย ห้าเจ็ดห้าแปดเจ็ดห้า ห้าแปดเจ็ดห้าเป็นตัวเด่นนะครับ แล้วผมก็ยกมามาประกบกับ คู่ หลักสิบหน่วย ก็จะเป็นเลขสี่ตัวตรง นะครับ แล้วก็ผมก็ตัดให้เป็นสามตัวตรงก็อยู่ตรงนี้นะครับสามตัวตรง แล้วก็ หลักพันร้อยนะครับห้าเจ็ด ห้าเจ็ด หลักร้อยให้ห้าหกแปด ไม่แปดก็ห้านะครับ ก็เลยให้แปด สิบหน่วยให้เจ็ดครับ สี่สี่เจ็ดห้าเจ็ด ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้ามีโอกาสได้เปิดช่อง ตามกฎ ของ YouTube ก็จะได้ ไลฟ์สดกัน และจะได้แนะนำวิธีการคำนวณเลข ของผมหนึ่งเดียว ก็ขอให้โชคดีนะครับ ทั้งหวย รัฐบาลทั้งหวยฮานอย แล้วผม หลังจากผมพักผ่อนหลับนอนตื่นขึ้นมาเดี๋ยวผมจะคิดหวยลาวต่อ นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามสวัสดีครับ